ค่ะและตอนนี้นะคะแหวนกับรักอยู่กับ MUI นั่นเองนะคะ ซึ่งบริษัทนี้ค่ะจะมีบริการอะไรนะคะ ที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะก็ชื่อวันดีนะคะก็บริษัท MUI Robotics ของเรานะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเซ็นเซอร์นะคะโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ระบบพวก
ค่ะ
IoT นะคะที่เรานำมาโชว์ในงานวันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องตรวจวัดกลิ่นแบบดิจิตอลนะคะที่สามารถทำงานได้เหมือนกับจมูกมนุษย์เลยนะคะ
อ๋อ โอ้
นะคะก็ ในส่วนของบริการของเราเนี่ยเรามีห้องปฏิบัติการทดสอบกลิ่นแบบดิจิตอลนะคะแห่งแรกเลยนะคะที่เราจัดตั้งขึ้นมานะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องของการผลิตตัวเครื่องนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเทคโนโลยีนวัตกรรมอื่นๆอีกที่เกี่ยวข้องกับเซ็นเซอร์นะคะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยแล้วอยากทราบ
ค่ะ
feedback ค่ะว่าตลอดทั้ง 4 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางลูกค้าที่มาเดินเที่ยวชมได้ให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเยอะดีไหมคะ
ดีมากๆเลยค่ะคือหลายท่านที่เข้ามาเนี่ยมากกว่า 90% นะคะยังไม่รู้จักเทคโนโลยีตัวนี้แต่พอได้มาดูแล้วนะคะก็พบว่าเอ๊ะของเราเนี่ยมันตอบโจทย์กับโรงงานเขานะ
ค่ะ อื
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังใช้คนดม
ม ค่ะ
กลิ่นสินค้าควบคุมคุณภาพสินค้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช
ก็เหมือนเป็นตัว่ช่วยจะได้ปรับคุณภาพในการผลิตสินค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
ม
ใช่เลยค่ะ
คะ
อันนี้ถ้า
ค่ะ
อันนี้ขอสอบถามนิดนึงว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่สนใจแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะก็จะมีพวกกลุ่มอาหารนะคะเครื่องดื่มการเกษตรแล้วก็พวกแพคเกจจิ้งค่ะ
ค่ะ อืม
อืมก็คือเรียกว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยว
อ๋อ
ทุกภาคส่วน
กับการแปรรูปเลยเนาะ
โอ้น่าสนใจมาก่ๆเลยงั้นก่อนที่จะจากกันไปในงานของปีนี้ค่ะอยากจะให้ฝากช่องทางการติดต่อนะคะหรือจะเป็นโปรโม
ใช ค่ะ
ข้อเสนอดีๆใช่
ชั่นอะไรพิเศษให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะก็ สามารถติดตามของเรานะคะได้ที่ Website MUI robotics.asia นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะ MUI Robotics นะคะ
ค่ะ
Line Official MUI Robotics เช่นกันนะคะแล้วก็โปรโมชั่นในงานวันนี้ก็คือเนื่องจากเราเปิดห้องปฏิบัติการทดสอบกลิ่นนะคะเราก็มีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สนใจนะคะนำตัวอย่างมาทดสอบกับเราได้ฟรีนะคะจากงานวันนี้นะคะค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ก็คือระบุติดต่อไประบุว่ามาจากในงาน
จากงาน
จากงานวัน
TAF
นี้
นี้ใช
Food Pack Asia ก็คือ
่ใช่ค่ะ
ทดสอบฟรีเลย
ว้าวดี
ค่ะใช่เลยค่ะ
โอ้น่าสนใจ
มากเลย
ค่ะ
มากๆเลยนะคะสำหรับ MUI Robotics นั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการท่านไหนนะคะที่สนใจอยากให้เทคโนโลยีดีๆ ทางด้าน AI เนี่ยเข้าไปช่วยนะคะในธุรกิจอุตสาหกรรมของคุณก็ติดต่อกับ MUI Robotics ได้เลยทันทีวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้โหน่าสนใจมากจะได้ไปปรับใช้เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่ายกระดับการผลิตเพิ่มศักยภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น
อุ้ยนะ ใช่ ไม่เราอันนี้เราก็เพิ่งรู้ได้ไงว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบ
ใช่
AI ทดสอบกลิ่นได้เหมือนจมูกแล้วนะ
เออไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ
เออ ใช่นะคะก็คือใครที่อยากได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมตอนนี้ยังทันนะคะเข้ามาแวะชมในงานของเราได้เพราะว่างานปิด1ทุ่มนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะที่จะได้รับผลประโยชน์จากงาน
หนึ่งทุ่ม
TAF แล้วก็ Food Pack Asia 2022 ได้อย่างแน่นอนค่ะ